สวัสดีค่ะ นี่คือช่วงเวลาของที่นี่ ThaiPBS กับดิฉันวรลักษณ์อิสรางกูลณอยุธยาทำหน้าที่แทนคุณณัฐฐาโกมลวาทินค่ะ คุณผู้ชมคะยังติดตามกันเกี่ยวกับปัญหาของสายการบินนกแอร์นะคะ วันนี้อดีตนักบินสายการบินนกแอร์ที่ถูกไล่ออกหลังจากปฏิเสธการบินในเช้าวันจันทร์ที่ผ่านมา เดินทางมาที่สถานีโทรทัศน์ ThaiPBS ตอบคำถามหลายประเด็นค่ะ ทั้งกรณีการลาป่วยไม่ขึ้นบินกระทันหัน และยังระบุถึงกรณีขาดแคลนนักบินทำให้บริษัทมีความพยายามให้นักบินที่ยังไม่ได้มาตรฐานขึ้นบิน ซึ่งเขาบอกว่าในฐานะครูฝึกยอมไม่ได้ค่ะ
เป็นธรรมแน่นอน เหตุการณ์เกิดขึ้นเหมือนกัน ทุกอย่างเหมือนกัน วันที่ สิบสี่ มีนักบินป่วย กลุ่มหนึ่ง อ่าพอมาวันที่ สิบห้า ก็มีผมคนเดียว ผมก็ป่วยเหมือนเขานั่นแหละ ป่วยหมายถึงว่า เราเครียด เราไม่สบายใจ เราอัดอั้นตันใจเนี่ย มันมีผลกระทบ กับการปฏิบัติการบิน การตัดสินใจที่ผิดพลาดของนักบิน เพียงแค่เสี้ยววินาทีด้วยสภาวะจิตใจที่ไม่พร้อมบินเนี่ย อาจจะส่งผลให้ผู้โดยสารที่อยู่ในไฟลต์นั้นได้รับอันตรายได้ เราเนี่ย จึงไม่สามารถที่จะไปทำการบินได้ การลาป่วยของคนคนเดียวมันไม่ได้ส่งผลกระทบถึงขนาดนั้น
แล้วแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเล่า
มัน แสดงว่ามันต้องมีปัญหาในอดีตมาแล้ว คือก็คือการขาดแคลนนักบินนั่นเอง ถูกไหมครับ ถ้าคนลาป่วยหนึ่งคน คุณมีนักบินบินแทน จบ happy เพราะนั้นคุณไม่มีนักบินที่จะบินแทน
วันนั้นมีคนลา
ไม่ได้เกิดแรงกระเพื่อม ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามหลักเกณฑ์และหลักการตามมาตรฐานของบริษัท แต่ที่ ไม่ว่าจะเป็นใครหรอกครับ ไม่ว่าเป็นกัปตันไหน ถ้า ถ้าไม่เป็นไปตามมาตรฐานหรือกฎเกณฑ์ของบริษัท เราก็ปล่อยไปไม่ได้ ทั้งนั้น
หลังจากที่ได้ยินการให้สัมภาษณ์ของอดีตกัปตันนกแอร์คนนี้นะคะ คุณพาทีสารถิสารสินประธานเจ้าหน้าที่บริหารของสายการบินนกแอร์ก็ออกมาแถลงข่าวค่ะ ระบุว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นความผิดวินัยของนักบินที่ปฏิเสธการบินกระทันหันค่ะ
วันอาทิตย์นะครับขึ้นมาคือ จริงๆแล้วมันเริ่มจากวันศุกร์แต่ว่ามันเป็นเล็กๆน้อยๆ ที่จะบอกว่า sick leave นะครับไม่สามารถบินได้ เราจะมีนักบิน spare สำหรับเวลา มีนักบินไม่สบาย มีอยู่แล้วมี spare ทุกสายการบินมีหมด แต่ที่สิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันอาทิตย์เนี่ย มัน sick leave ตลอดเยอะมาก escalate ขึ้นนะครับไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเริ่มจาก สิบสอง flight ก็ไป สิบแปด flight ขึ้นมาเนี่ยแต่ละคนบางคนลาเดี๋ยวนั้น ใช่บางคนก็บอกครึ่งชั่วโมงก่อนจะบินบอกอ้าวท้องเสียไม่มาบิน ก็ตอนอันนี้คือสองคนนะฮะ นักบินบอกสองคนบอกว่าอ้าวครึ่งชั่วโมงก่อนจะต้องบินแล้วบอก ไม่สามารถละ พอเราโทรหากัปตันคนอื่นก็บอกไม่สบายบ้าง sick บ้างต่างๆนานา นี่คือเป็นเหตุผลที่มันถึง escalate ขึ้นมาตรงจุดนี้ ถึงได้มีปัญหาเรื่องการ cancellation flight ที่มันกระทันเขาร่วมมือกันอยู่แล้วนะครับ นักบินของเราไม่ได้มีปัญหาเรื่อง ไอ เค โอ เอ โอ ซี อาร์ ของประเทศไทยเลย แต่จะปรับในด้านของเชิง process ให้มัน meet standard ของ อี เอ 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 เพราะฉะนั้นนักบินที่มาพูดในวันนี้ยังไม่ได้ยอมเข้ามายุ่งเลย เขาถึงไม่รู้เรื่อง เขาไม่ยอม นี่คือเป็นเข้ามา audit ไม่ยอมให้คำตอบ ไม่ยอมไม่ยอม support ตรงจุดนี้ เขาถึงไม่ทราบว่าเราทำอะไรกันอยู่นะครับ สิ่งที่เราทำเพื่อให้มี standard อันนี้ เราได้ถึงมีนักบินจากการบินไทยเข้ามาอยู่กับเรา ซึ่งมีประสบการณ์ของ international standard procedure พวกนี้นะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่ audit ไปเกิดขึ้นก็คือว่าทางบริษัทยุโรปนี้เขาบอกว่าทาง flight operations ของเราเนี่ยไม่ใช่นักบินนะ แต่ procedure managing process auditing หมายความว่าการตรวจสอบมันยังไม่ถูกนะ อยู่ต้องปรับเปลี่ยน แต่เท่าที่ทราบมาทาง management ของนักบินที่คุณมีอยู่เนี่ยเขาไม่ได้ช่วยเราเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะทำยังไงที่จะปรับตรงนี้ให้มันเกิดขึ้นให้ได้ เพราะฉะนั้นเราเอา system เข้ามาเราก็เลยบอกทางทีม management ของเนี่ยหน่วยพวกเนี้ยบอกเฮ้ย you ถ้า you ทำตรงนี้ไม่เป็นหรือไม่เก่งไม่เป็นไร you ไปบินเถอะหารายได้ เราจะเอาคนนี้มา manage ตรง process ตรงนี้
ถึงแม้ว่าฝ่ายนักบินที่ถูกเลิกจ้างกับทางฝ่ายของผู้บริหารจะต่างฝ่ายออกมาให้เหตุผลของการต้องยกเลิกเที่ยวบินครั้งนี้ว่ามีที่มาต่างกันนะคะแต่ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นกับผู้โดยสารที่ใช้บริการยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่องซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นวันที่สามแล้วค่ะภาพรวมการให้บริการของสายการบินนกแอร์ตลอดวันล่าช้าบางเที่ยวบินเท่านั้นค่ะการเช็คอินบริเวณเคาน์เตอร์ผู้โดยสารมีผู้โดยสารหลายคนต้องต่อแถวยาวและล่าช้าโดยเฉพาะช่วงเที่ยงค่ะผู้โดยสารหลายคนไม่สามารถเช็คอินได้ที่เคาน์เตอร์เพราะว่านกแอร์ต้องนำสายการบินสี่สายการบินมาช่วยบินแทนและไม่ได้แจ้งข้อมูลกับผู้โดยสารว่าต้องไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์ของสายการบินนั้นๆผู้โดยสารหลายคนจึงไม่พอใจต่อการแก้ปัญหาระหว่างนั้นค่ะนายเพชรชั้นเจริญผู้อำนวยการสนามบินดอนเมืองที่ติดตามสถานการณ์อยู่นะคะให้เจ้าหน้าที่สายการบินนกแอร์เร่งแก้ปัญหาเพื่อไม่ให้หางแถวของผู้โดยสารต้องเข้าคิวล้นออกมาจนถึงทางเดินภายในพื้นที่ของสนามบินซึ่งเจ้าหน้าที่สายการบินได้ชี้แจงทำความเข้าใจทำให้ปัญหาคลี่คลายลงนะคะภายในระยะเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง
ช่วงสุดสัปดาห์เนี่ยบอกตรงว่ายังยังยัง เราก็ต้องรอรอทางผู้โดยสารไอ้ทางสายการบินเขาเพราะจริงๆแล้ว ในกรณีที่เขาเกิด เหตุฉุกเฉินอะไรของเขาแบบนี้นะฮะฉุกเฉินในเรื่องของการบริหารภายในเนี่ย นะฮะการบริหารจัดการก็ยังคงเป็นในในเรื่องของสายการบินอยู่นะครับเพราะอย่างของพี่เนี่ยบอกตรงว่าในส่วนของท่าอากาศยานเนี่ยเราก็เพียงแต่ดูเรื่องของการเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับเรื่องการรองรับผู้โดยสารแค่นั้นเองนะครับ
การนำเครื่องบินของสายการบินอื่นมาช่วยบินให้นกแอร์ตลอด สอง วันมานี้นะคะ รวมวันละ สิบแปด เที่ยวบิน ได้แก่สายการบินไลออนแอร์ นกสกู๊ต และไทยสมาย ในเส้นทางเชียงใหม่ สุราษฎร์ธานี อุบลราชธานี อุดรธานี และภูเก็ต ทางด้านกระทรวงคมนาคมยื่นคำขาดนะคะ ให้สายการบินนกแอร์เร่งปรับปรุงปัญหาภายใน หากทำผิดซ้ำเป็นครั้งที่สอง จะพักใบอนุญาตชั่วคราว และถูกเพิกถอนใบอนุญาตกิจการทันที หากทำผิดเป็นครั้งที่สาม และให้นกแอร์เร่งจัดทำแผนแก้ปัญหาระยะสั้น ภายในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ThaiPBS ได้ข้อมูลจากนักบินที่อยู่ระหว่างถูกสอบสวนนะคะ ระบุว่าปัญหาการหยุดบินไม่ได้เกิดจากเรื่องของรายได้ แต่บอกว่าเป็นประเด็นการบริหารจัดการที่อ้างว่าไม่มีประสิทธิภาพและไม่เป็นธรรม ติดตามจากรายงานค่ะ
นักบินที่อยู่ระหว่างถูกสอบสวนยืนยันเหตุหยุดบินไม่ได้เกิดจากปัญหารายได้แต่เป็นประเด็นการบริหารจัดการที่เขาเชื่อว่าไม่มีประสิทธิภาพและไม่เป็นธรรม อ้างปัญหาความพยายามของผู้บริหารในการผลักดันบุคลากรใหม่บางส่วนไปเป็นนักบินในส่วนบริหาร โดยพยายามผลักดันนักบินที่ยังไม่ผ่านการฝึกอบรมครบตามหลักสูตรให้ขึ้นบิน ซึ่งในทางปฏิบัติครูการบินไม่สามารถปล่อยผ่านได้ นักบินที่ถูกสอบสวนในวันนี้มีทั้งนักบินที่ปฏิบัติหน้าที่ตามปกติในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ นักบินที่มีตารางบินเป็นวันหยุดและนักบินที่ลาป่วยไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ในวันนั้น ข้อมูลจากกลุ่มนักบินนกแอร์ระบุว่ามีนักบินประมาณ สองร้อย คน มีเครื่องบิน สาม แบบ คือ เอ ที อาร์ เจ็ดสิบสอง ซีรีส์ ห้าร้อย Bombardier Dash แปด คิว สี่ร้อย และ Boeing เจ็ดสามเจ็ด แปดร้อย นักบินที่บินเครื่องแต่ละแบบมีจำนวนต่างกันแต่ละวันจะจัดให้มีนักบินประมาณ สี่สิบ ชุด หรือ แปดสิบ คนทำการบิน สายการบินนกแอร์เริ่มธุรกิจอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นกแอร์ได้แปรสภาพเป็นบริษัทจำกัดมหาชน เพื่อเตรียมตัวเข้าเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทสายการบินนกแอร์จำกัดมหาชน มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก